นะโมเม อติเต กะกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป สิริสัมปันโน โคตโม สากยะปุงคะโว นะโม เมอหัง วันทามิสัพพทา โยโสภควาอะนะปะกะโป ปะนิหิตะ ติวิทะ สุจริตะสมนาคโต ทวาทวัตตีสะ มหาปุริสะ ลักขณะ ปฏิมันติโต การุณกาโลโส หันตาสปาตะ ยุคลัง ศิรสา นะมามิ วาสคัง ปักเขตะ ตะนามัง จันทนามัง พุทธ ปิมพัง นะมามิหัง อิมัสมิง เกสาธาตุโย วามะเก อัต ถิธาตุ ปิตตธาตุ โลหะ ปัปพตัง ทักขินัง มหาจุนทะ อหังวันทามิศิรสา สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์วันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมในช่วงห้วงเวลาขณะนี้ก็เรียกว่าเริ่มจะแดดร่มลมตกนั่นเอง ฝนฟ้าก็ ยังไม่ได้โปรยปลายลงมานะครับผมมีแสงแดด อบอุ่นขึ้นมาแล้วก็จะร้อนขึ้นมาพอสมควรนั่นเองนะครับผม สำหรับบทพระคาถาเมื่อสักครู่นี้ที่ได้สาธยายจบไปแล้วนั้น เป็นบทพระคาถาสำหรับ ในการบูชา พระพุทธรูปพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของเรามาแต่โบราณกาล เขาเรียกว่าเป็นคำไหว้ พระเจ้าตนหลวง นะครับผม พระเจ้าตนหลวง แห่งทุ่ง หนองเอี้ยงเมืองพะเยา นะครับ พระองค์ทรงประดิษฐานอยู่ณวิหารหลวง วัดศรีโคมคำซึ่งเป็นพระอารามหลวง ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานั่นเอง นะครับผม บางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน กับบทพระคาถานี้ นะครับผมเพราะว่าก็จะ ก็ไม่สั้นไม่ยาว พอสมควรนั่นเอง นะครับผม สำหรับในช่วงเวลานี้ก็จะขอนำพาท่าน นะครับมา รับบรรยากาศแบบว่าชิลๆแดดร่มลมตก ในวันหยุดวันเสาร์วันนี้กันนะครับผม ก็จะขอนำพาท่านมาทัศนศึกษา ชม วัตถุมงคลอันเป็นของดีของวิเศษ ซึ่ง นานๆจะได้พบเห็นสักครั้งหนึ่ง หรือว่าบางท่านอาจจะเคยพบเห็น วัตถุมงคล ชนิดนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งด้านหน้านั้น เรียกว่าเป็นรูป เหรียญกลมๆนะครับผม เป็นรูปเหรียญกลมๆแล้วก็ จะมีรูปของพญานาคนั่นเอง นะครับ จะมีรูปพญานาคอยู่ด้านหน้า ด้านหลังจะเป็น ธรรมจักร เหรียญกลมๆนี้ นะครับผมบางท่าน อาจจะไม่เคยเห็นหรือบางท่าน อาจจะเคยเห็นมาแล้ว นะครับผมจะได้ พอทราบที่มาที่ไปว่าเหรียญนี้ที่มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็มีความสำคัญพุทธคุณอย่างไรนั่นเอง เพราะว่าเหรียญนี้นะครับจะมีความเกี่ยวเนื่องกับรูปภาพ ของ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในขณะนี้ที่ท่านได้ชมในขณะนี้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านได้ชมขณะนี้ก็คือรูปภาพของพระเจ้าตนหลวง วัดศรีโคมคำแห่งเมืองพะเยานั่นเอง นะครับผม บ้านเราเมืองเรานี้นับว่าโชคดีนะครับ ถ้าเป็นสำนวนโบราณก็จะกล่าวว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว แล้วก็เป็นสยามเมืองยิ้มเพราะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้ที่มีจิตใจดีงามนั่นเอง ทำให้เป็นที่ตรึงตราตรึงใจแก่ ชาวต่างชาติต่างประเทศนั่นเอง และนอกจากนั้น นอกจากความอุดมสมบูรณ์แล้ว ประเทศเราบ้านเราก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ทุกทั่วมุมเมืองของประเทศเรา เป็นเรียกว่าศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศแต่ละมุมเมืองแต่ละพื้นที่ก็ว่าได้ร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ทรงฌานทรงศีลสมาธิปัญญาบริสุทธิ์ ก็เรียกว่าเป็นที่กราบไหว้บูชาเป็นเนื้อนาบุญ นะครับทำให้ จิตใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธของเรานั้นชุ่มชื่นร่มเย็นเป็นสุขประเทศชาติของเรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ จึงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ซะส่วนมาก จะเกิดเหตุเพศภัยเหมือนกับชาวโลกเขาบ้าง แต่ว่าแต่ว่าก็ได้รับผลกระทบน้อยนะครับผมดังเช่นโรคระบาดศาสตร์กระจายสองบาทสามบาท คือโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับ หลายๆประเทศยังสาหัสกันอยู่สำหรับประเทศของเรานั้น นะครับ ก็อย่างที่กราบเรียนว่ามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็ไม่ได้คิดจะให้ลูกหลาน คนดีสยามเมืองยิ้มของเราได้ล้มหายตายจาก เหมือนกับประเทศอื่นๆเขามากมายเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศชาติบ้านเรานั้นด้วยจิตใจอันดีงามนี้แหละครับ สถานการณ์จึงค่อยๆคลี่คลาย แล้วก็อาจจะกลับคืนสู่สภาวะปกติสุขดังเดิมกันต่อไป อีกไม่นานนี้เองนะครับผม สำหรับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อีกองค์หนึ่ง ดังภาพอันเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจทุกๆท่านในขณะนี้อย่างที่กราบเรียนแล้วครับ ว่าเป็นภาพขององค์พระเจ้าตนหลวง พระเจ้าตนหลวง ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดศรีโคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานั่นเอง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพะเยา แล้วก็คู่บ้านคู่เมือง คู่ฟ้าเมืองไทยมาแต่โบราณกาลนะครับผม เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัยก็หมายความว่า พระหัตถ์ด้านขวาของพระองค์นั้น จะตกมาอยู่ที่เข่าหรือพระเพลาด้านนี้นะครับผม ส่วนพระหัตถ์ซ้าย นะครับจะทอดวางไว้ที่หน้าตักหรือพระเพลา นะครับผม ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก ของ พระเจ้าตนหลวงนั้น หน้าตักกว้างถึงสิบสี่เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่จุใจพลังแยะเดนะครับ หน้าตักขององค์ท่านจะกว้างถึงสิบสี่เมตร สูง ถึงสิบเจ็ดเมตรนะครับผมท่านจะสูงถึงสิบเจ็ดเมตรนู่นนะครับ อลังการงานสร้าง นะครับเป็นพระพุทธรูปที่ ก่ออิฐถือปูนก่ออิฐถือปูนแล้วก็ปิดทองนี่แหละครับศิลปะ เป็นศิลปะของล้านนา นะครับผม ซึ่งสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในห่วงระหว่างปีพศ สองพันสามสิบสี่ สองศูนย์สามสี่ ถึงปีพศ สองพันหกสิบเจ็ด สองศูนย์หกเจ็ด นะครับผม สำหรับตำนานการสร้างพระเจ้าตนหลวงนั้น ก็เป็นตำนานนะครับผม ตามตำนานกล่าวว่า ในสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลก็คือยุคสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ยังทรงพระชนชีพอยู่ พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาบริเวณที่แห่งนี้ นะครับ แล้วก็ได้ประทับที่ดอยลูกหนึ่ง ใกล้กับ หนองน้ำชื่อว่าหนองเอี้ยง หรือ กวานพะเยาในปัจจุบันนี้เอง นะครับผม ในหมู่บ้านที่อยู่ริมน้ำหนองเอี้ยงนี่แหละครับ มีนายช่างทอง อาชีพทำทองรูปพรรณนี่แหละครับก็ได้จัด ภัตตาหาร มาถวายพระพุทธองค์ แต่ก็ไม่ได้ถวาย น้ำสำหรับฉันนะครับผม พระองค์เสด็จมา ตามตำนานได้กล่าวว่าพระพุทธองค์ได้เสด็จมาพร้อมกับพระอานนท์ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงได้ ให้พระอานนท์นี่แหละครับถือบาตรไปตักน้ำที่หนองเอี้ยง ซึ่งขณะนั้นได้มีพญานาคตนหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนั้นนะครับผม ครั้นเมื่อพญานาคเห็นพระอานนท์ถือบาตรจะมาตักน้ำ พญานาคก็หวงน้ำล่ะครับไม่ยอมให้ โดย ใช้วิธีพ่นควันพิษนะครับ พ่นควันเนี่ยแหละครับ แผ่พังพาน ประดุจว่าหมอกควันเหล่านี้ ให้ปกคลุมหนองน้ำจนแทบมองไม่เห็นนั่นเอง เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้พระอานนท์จึงได้ กลับมากราบ บังคมทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงได้เสด็จ ไปประทับยืนข้างหนองน้ำนี่แหละครับ พญานาค ก็ คิดว่าจะพ่นควันแผ่ พังพาน แต่มองเห็นพระวรกายของพระพุทธเจ้า ซึ่งเต็มไปด้วยฉับพลังฉับพลังฉับพนรังสีนั่นเอง จึงได้ทูลถามพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็ได้แนะนำตัวเอง แนะนำองค์ท่านเองแล้วก็แสดงอภินิหารเนรมิตกายให้ใหญ่ เท่ากับพระพุทธเจ้าสมัยก่อนคือกะสุสันทะนั่นเอง เมื่อพญานาคได้เห็น อิทธิบารมีของพระพุทธองค์นั้นจึงบังเกิดความเลื่อมใส แล้วก็ ตกปากรับคำว่าจะสร้างพระพุทธรูปให้ใหญ่ เท่ากับพระพุทธเจ้า กะสุสันทะ ในหนองน้ำแห่งนี้นั่นเอง นะครับ ครั้นกาลเวลาผ่านมา เมื่อพระพุทธองค์นั้นเสด็จดับขันธปรินิพพาน เวลาผ่านมาไปได้ถึง สองพัน ปี พญานาคตนนั้นก็ระลึกนึกถึงพระพุทธดำรัส จึงนำเอาทองคำจำนวน สี่แสนห้าร้อย จากนาคพิภพล่ะครับ มารวบรวมเอาไว้ แล้วก็เนรมิตเพศเป็นบุรุษ เป็นผู้ชายนั่นแหละครับ นุ่งขาวห่มขาว เดินทางไปหา สองตายายสองผัวเมีย ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้หนองเอี้ยงนี่แหละครับ พร้อมกับแจ้งความประสงค์ที่จะนำทองคำมาสร้างพระพุทธรูป ซึ่งสองตายายก็แสดงว่าในยุคนั้นก็คงจะเป็นคน ดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมนั่นเองนะครับ เมื่อพญานาคหนุ่มน้อยนั้นได้มอบทองคำให้กับสองตายายแล้วก็ได้กลับคืนสู่นาคพิภพไป สองผัวเมีย ได้นำทองคำมาถมสระหนอง น้ำแห่งนี้อยู่นานถึงสองปีเจ็ดเดือน จึงเต็ม นะครับ หลังจากนั้นก็ได้พากันลงมือปั้นอิฐก่อพระพุทธรูป พระเจ้าตนหลวงขึ้นมา โดยเริ่ม เมื่อพ.ศ. สองพัน สามสิบสี่ สร้างนาน เกือบสามสิบสามปี จึงเสร็จเรียบร้อยในปีพ.ศ. สองพัน หกสิบเจ็ด ตั้งแต่ สองศูนย์สามสี่ ถึง สองศูนย์หกเจ็ด แล้วครับผม ซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้า เจ้าเมืองตู้ เจ้าเมืองพะเยา ดังนั้นจึงได้รับพระราชทานนามว่าพระเจ้า ตนหลวง ทุ่งเอี้ยงแห่งเมืองพะเยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผม สำหรับ เหรียญพุทธคุณ นะครับ เหรียญพุทธคุณที่เกี่ยวข้อง ออกจากวัด ของพระเจ้าตนหลวงแห่งนี้นะครับผมเป็น เหรียญพญานาค เป็นเหรียญพญานาคนะครับเรียกว่าขนองลำพอง อยู่กลางหนองน้ำ ทุ่งเอี้ยงนี่แหละครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ภาพของภูเขาเป็นฉากด้านหลัง ก็สวยสดงดงามเดี๋ยวสักครู่จะลงรายละเอียด ลงกล้อง ดูพร้อมๆกัน เพราะว่าด้านหลังพญานาคนั้นมีเจดีย์มีต้นไม้มีภูเขา นะครับผมด้านด้านบนก็เป็นอักขระพื้นเมือง ส่วนด้านล่างมี ภาษาไทยคำว่าพระเจ้าตนหลวงนั่นเอง นะครับผม เหรียญพระเจ้าตนหลวง เหรียญพระเจ้าตนหลวง หน้าพญานาคนะครับผม หลังเสมาธรรมจักรแห่งนี้เหรียญนี้ นะครับ สร้างด้วยกันหลายเนื้อมีทั้งเนื้อฝาบาทกับไหลทองก็มี เป็นเหรียญที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผม เหรียญพญานาคนี่แหละครับพญานาคลำพองเนี่ยแหละครับอยู่กลาง ลำน้ำหนองเอี้ยงนี่แหละครับ เป็นเหรียญสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ได้สร้างขึ้นตามตำนานของพระเจ้าตนหลวงนั่นเอง นะครับผม เหรียญรุ่นนี้ปีหนึ่งสองนี้ ได้สร้างขึ้นพร้อมกับ เหรียญพระเจ้าตนหลวงครึ่งองค์ นะครับผม เหรียญพระเจ้าตนหลวงครึ่งองค์ นะครับสำหรับเหรียญนี้เรียกว่าทำเป็นเหรียญสำหรับใช้ใส่บาตร ร้อยแปด ในงานบุญเดือนแปด เป่ง ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของทางวัดนั่นเองนะครับผมเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากจะมีพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเช่นลาวพม่านี้มาร่วมงานอยู่ ประจำปีนี้อย่างคับคั่งนั่นเอง สำหรับการปลุกเสกเหรียญวัตถุมงคล เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้ นะครับก็นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นต้นมาเมื่อทางวัดได้มี พิธี พุทธาภิเษก แต่ละปีแต่ละปีก็จะนำเหรียญนี่แหละครับเข้าร่วมปลุกเสกด้วยเสมอ นะครับผม วัตถุประสงค์การใช้เหรียญนี้พญานาคนี้ เรียกว่า จะใช้ในการทำบุญใส่บาตรร้อยแปดทุกปี ก็หมายความว่าใครทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ จะได้รับเหรียญพญานาคนี่แหละครับหนึ่งขัน ซึ่งมีมากกว่าร้อยแปดเหรียญ ก็เพื่อจะได้นำไปใส่บาตรที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ถึงร้อยแปดบาทนั่นเอง เรียกว่าเหรียญสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์สะเดาะดวงเสริมดวงชะตานั่นเอง นะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีพระประจำวันเกิดของแต่ละท่านแต่ละคนนั่นเอง ก็จะใส่เหรียญนี้ตามกำลังวันนะครับผม ครั้นพอการเวลาผ่านมาหลายปีเหรียญนี้ก็เริ่ม ทยอย ลดน้อยลงน้อยลงจน หมดไปในที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญพระเจ้าตนหลวงนี้เป็น มีความเชื่อกันว่าเป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์ ของเมืองพะเยานะครับผม ที่สร้างมานานหลายสิบปี แล้วก็ได้ผ่านการปลุกเสกจากพระอริยะผู้ทรงคุณมานับครั้งไม่ถ้วนนั่นเอง ถือว่าเป็นของดีอีกชิ้นหนึ่ง ของเมืองล้านนานั่นแหละครับ เหรียญพญานาค วัดพระเจ้าตนหลวง หรือเหรียญสะเดาะเคราะห์ เหรียญนี้นับว่าเป็นเหรียญ เป็นเหรียญดี แล้วก็เป็นเหรียญดังเหรียญเด่นเหรียญหนึ่ง แห่ง เมืองกวานพะเยา ซึ่งเชื่อกันว่าอันนี้เป็นความเชื่อถือ ส่วนบุคคลว่า ใครที่มีเคราะห์หรือว่ามีเรื่องร้ายๆไม่ดีประการใดก็ให้บูชาเหรียญพญานาคนี่แหละครับ หรือเหรียญพระเจ้าตนหลวงนี่แหละครับ เคราะห์ร้ายจะกลับกลายเป็นดีนั่นเองนะครับผม พุทธคุณของเหรียญนี้ หรือเหรียญพญานาคหรือเหรียญพระเจ้าตนหลวงนี้ เชื่อกันว่านะครับในปีหนึ่งสองนี้ พุทธคุณนั้น ปกป้องคุ้มครองภัยเป็นเลิศแคล้วคลาดภัยคงกระพันชาตรีและแฝงไปด้วยเมตตามหานิยม นะครับผมเป็นที่กล่าวขานของ ศรัทธาญาติโยมที่เคยพกเหรียญนี้ไว้อย่างมากมายนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวลองลงกล้องดูรายละเอียดของเหรียญนี้พร้อมๆกันนะครับผม ท่านจะสังเกตว่าเหรียญพญานาคลำพองนี้อยู่กลางลำน้ำหนองเอี้ยงเนี่ยแหละครับ ฉากด้านหลังนั้นจะมีทั้งทัศนียภาพของต้นไม้ภูเขา นะครับแล้วก็ จะมีภาษาเหนือ คือภาษาล้านนาอยู่ด้านบนนั่นเอง ออกแบบแกะได้ศิลปะสวยสดงดงามนะครับผม เป็นวิวทิวทัศน์นะครับนี่คือพญานาค เรียกว่าพญานาคลำพองนั่นเอง อยู่กลางลำน้ำนี่แหละครับ ด้านล่างจะเป็นภาษาไทยว่า พระเจ้าตนหลวง นะครับเหรียญปีหนึ่งสองเป็นเหรียญกลม ขนาดของเหรียญ เหรียญนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ขนาดของเหรียญ ถ้าเปรียบเทียบกันดูก็เล็กๆนะครับ ขนาดของเหรียญก็จะเกือบเท่ากับเหรียญห้าบาทของเราละครับ เหรียญห้าบาทจะใหญ่กว่านี้เดียวเอง นะครับผม ถ้าจะเอาเหรียญบาทเหรียญบาทก็จะเล็กสักกว่า ถ้าเหรียญหนึ่งบาทจะเล็กนะครับก็ประมาณ ไล่ๆกับเหรียญห้าบาทของเราก็พอสมควร เป็นเหรียญที่ยกขอบขึ้นสูงนะครับผม ส่วนด้านหลังก็คือตราธรรมจักรนั่นเอง เป็นเหรียญที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกตั้งแต่ปีหนึ่งสองมาอย่างยาวนาน นะครับ เสริมดวงเสริมดวงนั่นเอง กระไหลทองนี่หมดไปแล้ว กระไหลทองหมดไปแล้ว อันนี้เป็นตราธรรมจักรนะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตา เข้ามารับชมรับฟัง อยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณ สำหรับท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจ ได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม สำหรับ บางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะพระบารมีบุญญาบารมีอิทธิบารมี แห่งองค์พระเจ้าตนหลวง ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมี อภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจที่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติขอจงพึงมีพึงเกิด แด่ทุกๆท่านณบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคลมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนเงินเดือนได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายผู้คิดเพ่งโทษผู้คิดร้ายมุ่งร้ายทั้งหลายขอจงมาลายหายไปสิ้น จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทอญ ขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผล ด้วยอำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมีอิทธิบารมี ท่านพระเจ้า ตนหลวง ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ